สวัสดีทุกๆท่านนะคะสำหรับคลิปนี้จะนำเสนอวิธีการหา Google Trend นะคะ Google Trend เนี่ยสำคัญกับชีวิตเรายังไงนะคะสำหรับผู้ที่สร้างคอนเทนต์นะ หรือไม่ผู้ที่ทำการตลาด แล้วก็ต้องการที่จะทำธุรกิจนะ Google Trend เนี่ยสำคัญต่อคุณนะคะ เพราะมันจะเป็นการดูว่าลูกค้าทั่วโลกเลยนะ ต้องการที่จะ search คำอะไร key อะไร แล้วเราสามารถนำไปปรับใช้กับงานของเราหรือธุรกิจของเราได้ด้วยนะทุกคน ก็ให้ทุกคนเปิดมาที่ Google นะ พิมพ์ว่า Google Trend ตามนี้เลยนะคะทุกคน นี่ Google Trend แล้วเสร็จแล้วก็กดเข้าไป เมื่อมาถึงนะคะ หน้า Google Trend นี้นะคะ ก็จะมีว่าทั่วโลกเนี่ยเขากำลังค้นหาอะไรนะทุกคน มันเหมาะมากสำหรับบุคคลที่จะทำคลิปวิดีโอลงในแพลตฟอร์มต่างๆนะ คุณสามารถดูได้เลยว่าตอนนี้ผู้คนสนใจอะไร เราอันนี้ก็จะเป็นแบบทั่วโลกใช่ไหม ทีเนี้ยเขาก็จะบอกหมดเลยนะคะ ฟุตบอลโลกเนี่ยเมื่อเจ็ดวันที่ผ่านมานะ ทั่วโลกเนี่ยเขา search ค้นหานะคะ แบบนี้นะคะทุกคน นี่คือข้อมูลที่เขา search นะ ป้อนข้อความหรือหัวหัวข้อค้นหานะคะ เราก็ลองป้อนดูนะคะในจุดนี้นะคะ เราต้องป้อน keyword ให้ตรงนะคะทุกคน นี้เราก็แก้ไข ถ้าพิมพ์ keyword ถูกต้องเนี่ย มันก็จะปรากฏแบบนี้นะคะทุกคน เขาก็จะเก็บสถิติตั้งแต่วันที่หกกุมภาจนถึงวันที่แปดกุมภานะคะ ว่ามีการ search แบบเยอะไหมนะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่เราก็ไล่ไปนะคะ เดินป่านะเรื่องราวของเดินป่านะคะ ก็ดูตรวจหวยนี่เยอะมากเลยนะทุกคน ประมาณนี้นะคะ ตรงนี้มีหมวดหมู่ด้วยนะคะ หมวดหมู่การเงิน นี่ ถ้าเป็นหมวดหมู่การเงินนะคะทุกคน ก็จะมี ด้านนี้นะคะที่ค้นหาดาวรุ่งพุ่งแรงเห็นไหม เดี๋ยวพี่น้องจะให้ทุกคนดูใกล้ๆ ประมาณนี้ สินเชื่อเพื่อคุณนะคะที่ถูกเสิร์ชนะคะ ราคาน้ำมันนะ ยื่นภาษีอ่านี่ยื่นยื่นภาษี หกหกนะคะทุกคน ประมาณนี้นะคะ ถ้าเราทราบ keyword เหล่านี้นะคะเราสามารถนำไปทำเป็นคลิปได้ อย่างเช่น creator ต่างๆที่ทำเรื่อง Financial หรือการเงินเนี่ยก็สามารถ นำไปคุยถึงเรื่องการยื่นภาษีได้ ไปลงทุกแพลตฟอร์มได้เลย นะคะแล้วก็สินเชื่อ ส่วนบุคคลหรือสินเชื่อ เพื่อคุณเนี่ยก็สามารถไปพูดได้นะคะก็ไปศึกษาแล้วก็พูด บุคคลที่จะพูดได้ดีก็คือบุคคลที่ทำเรื่องการเงินอยู่แล้วนะทุกคน แล้วทีนี้เราก็จะไปที่ หมวดหมู่การเดินทางบ้าง หมวดหมู่การเดินทางบ้าง ก็จะมี Google เที่ยวบิน นะคะ เว็บไซต์ต่างๆ อันนี้ในไทยนะ เราเอาสิบสองเดือนที่ผ่านมา เรื่องอะไรอีก งานและการศึกษานะมีหลายอย่างมากเลยนะแป๊บแบบนึง เอาช้อปปิ้งนะอ่ะช้อปปิ้งเผื่อบางคนแบบ ขายของเนาะ ดูนะ สีเสื้อมงคล นี่ได้แล้วทุกคน นำไปทำคลิปได้เลยสำหรับใครที่เป็นสายมูนะคะ นี่คือดาวรุ่งพุ่งแรงเลยสีเสื้อมงคลสองห้าหกหก นะทุกคนก็จะมี Oppo นะ โอ้โห เห็นไหม นี่ Canva บริษัท ลองกดเข้าไปดูนะคะทุกคน คนเสิร์ชเยอะเหมือนกันนะคะ อ๋อ นี่ เทรนนี้เลย canva dot com contributor ที่พี่นกทำอยู่ คน search เยอะมาก นี่เลย Canva เข้าสู่ระบบ นี่ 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 เดี๋ยวทำคลิปต่อเลย นี่ เดี๋ยวทำคลิป Canva ต่อเลย นี่ แบ็กกลับ แล้วถ้าคุณต้องการที่จะหาข้อมูลเกี่ยวกับอะไรนะ คุณมาดูตรงนี้นะคะ หมวดหมู่คือตรงนี้นะ นี่ อ่ะ งานและการศึกษาละกัน อยากรู้เหมือนกัน ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ นี่ ใครทำแนวนี้ได้เลยนะคะ แคนวาก็ยังติดลำดับอยู่นะคะทุกคน ประมาณนี้นะคะ นี่ กุมภาหกหก ดาวรุ่งพุ่งแรงไหนเข้าไปดูซิว่าเขาดูอะไรกัน เขาเสิร์ชหาหาอะไรกัน ไหน คืออะไร นี่เขาบอกเลยนะ ใครเสิร์ชหาเยอะที่สุดนะคะทุกคน อ๋อ เป็นสอบกพค่ะทุกคน เขามีการสอบกพอ๋อ โอเค เข้าใจละ กพหกนี่คือมีการสอบ สอบกพก็คือสอบขั้นตอนพื้นฐานเบื้องต้นของของข้าราชการนะคะ ถ้าคุณผ่านภาคกของกพแล้วคุณก็สามารถสอบภาคขอแล้วก็ภาคคอรอบสัมภาษณ์ได้นะคะ นี่นะคะ Google Trend นะคะสำคัญมากเลยนะคะทุกคน แล้วเราไปด้านไหนอีก มา งานอดิเรกยามว่าง อ่ะ เราดูอ่ะ คนไทยเขาเสิร์ชอะไรกัน โอ้โห เยอะเลยค่ะทุกคน มา หัตถกรรมวิธีไหว้ครู โอ้โห <laughs> ประเทศไทยนี่หวยทั้งนั้นเลยนะคะทุกคน อ่ะ ถอย งานอดิเรกและยามว่างนะคะ ช้อปปิ้งชุมชนออนไลน์ บ้านและสวนผู้คนและสังคม อ่ะ รถยนต์และยานยนต์ อ่ะ ไปดูกันว่าเขาสนใจอะไร อืม นี่ ดาวรุ่งพุ่งแรง วี เอ็น แอล สองศูนย์สองสอง เข้าไปดูซิว่าเกี่ยวกับอะไร ไหน เกี่ยวกับอะไรอ๋อ เป็นวอลเลย์บอลนะคะทุกคน คืออะไร ตารางคะแนน เข้าไปดูอีกสิ อืม โอเค เข้าใจ นะ แบ็กกลับ มันก็ดีนะคะสำหรับบุคคลที่หาไอเดียที่จะทำคลิปนะ ก็มา search ตรงนี้ได้นะ คุยถึงเรื่องราวที่เราต้องการที่จะทำนะ จะมีหัวข้อหลักๆเนี่ยหมวดหมู่เนี่ยอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน คุณก็มาดูได้นะะสุขภาพและความงามนะลองเข้าไปดูซิวอลเลย์บอล วอลเลย์บอล ทุกหมวดหมู่เหรอ มา เอาใหม่ อ่ะ สุขภาพ อืม เกี่ยวกับฟุตบอลนะคะทุกคน วัคซีน นะทุกคน บอลโลกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นี่คือ Google Trend นะ เทรนในหัวข้อ สองศูนย์สองสอง นำออก สองศูนย์สองสาม มีอะไรบ้าง Miss Universe ประมาณนี้นะคะทุกคน ให้ทุกคนเข้าไปดูนะ มีเปรียบเทียบด้วยนะ ก็คือคุณก็พิมพ์ไปปีนี้ ปีที่แล้วอย่างเงี้ยได้ แต่สองศูนย์สองสามเขาก็เพิ่งเริ่มเนาะ ได้สองเดือนจริงๆต้องพิมพ์ สองศูนย์สองสอง อ่ะ ถูกต้องแล้วนะคะ ในไทยนะ ถ้าในต่างประเทศคุณอยากใส่ประเทศไหนคุณก็ใส่ลงไปได้เลยนะทุกคน อืม นี่คือ Google Trend นะคะ เป็นการสำรวจ ว่า keyword ไหนที่คนค้นหาเรื่องราวเรื่องใดที่คนค้นหาเยอะที่สุด คุณก็นำเรื่องราวนั้นนะคะ มาพูดคุยมาบอกกล่าวได้ แล้วก็ติดแฮชแท็กคำนั้นลงไปนะคะ เขาก็จะมา search แล้วก็ค้นเจอได้ หรือเวลาทำคลิปก็ติด keyword หรือคำเหล่านี้ลงไป ก็จะ search แล้วก็จะเจอนั่นเองนะ ก็จะเป็นเทรนด์ที่เขามีมาให้สำรวจมาให้จาก Google นะคะ ว่าเขายอดนิยมที่ keyword ที่เข้าบ่อย หรือเรื่องราวที่ทุกคนกำลังค้นหาบ่อยเนี่ยคืออะไรนะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับนักครีเอเตอร์ทุกแพลตฟอร์มนะคะ ขอให้ตั้งใจทำต่อไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พี่นกด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอลาคุณไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ